จะเดินทางต่อไปอีกแห่งหนึ่งนะครับ ไปที่
ก็จะพาไปที่หมู่บ้านอันซอรี่นะครับ หมู่บ้านซาอุนะครับนั่งสมัยก่อน
ครับก็พาลูกพาหลานมาแอวนะครับเนาะ ที่ มัสยิดอันซอรี่นะครับ เป็นชุมชนหนึ่งนะครับ ที่สร้างขึ้นมาเป็น
โดยต้นตระกูลของ อันซอรี่นะครับก็สร้างเพื่อคือเป็นที่อยู่ที่อาศัยของคนยากจนในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับพร้อมมีมัสยิดบ้านพักนะครับเพื่อกับ พี่น้องในพื้นที่ได้อยู่อาศัยกันนะครับจากเข้าทุกวันนี้นะครับ
มัสยิดมูลนิธิอันซอรี่นะครับผม ครับกำลังเข้าไปในพื้นที่ของ มัสยิดอันซอรี่นะครับ แต่จริง ๆนะครับ ก็มีหลายบ้าน มีหลายบ้านนะครับ ผม ก็เป็นชุมชนมัสยิด อันซอรี่นะครับก็เรียกเป็น มัสยิดนะครับ ครับ ในชุมชนแห่งนี้นะครับก็เป็น ก่อนนั้นนะครับก็เป็นที่พักคนยากคนจนนะครับเนาะ ปัจจุบันก็ ผู้คนก็พอจะช่วยตัวเก่าได้ก็ขยับขยายออกไปนะครับเนาะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับก็จะเป็น ห้องเช่าไปนะครับส่วนของมัสยิดนะครับก็ถือว่าเป็นศูนย์รวมหัวใจนะครับของพี่น้อง ในพื้นที่ชุมชนมุสลิมอันซอรี่นะครับ
ซึ่งปัจจุบันนะครับก็มีที่อยู่อาศัยนะครับของพี่น้องมุสลิมนะครับที่มาสร้างที่อยู่อาศัยอยู่ด้านนอกของมัสยิดอันซอรี่นะครับ
ครับอันนี้ก็จะผัดหมี่เนาะ ผัดหมี่แบบ ครับนี่กับพี่น้องชาวเมียนมานะครับ อันนี้ผัดหมี่แบบสไตล์เมียนมาเมื่อก่อน ลูกมีหลานมานั่งตัวนะครับเนาะก็อาจจะไม่กินนี่นะครับมีนี่มีผัดแบบ เมียนมานะครับเนาะ ก็ รสชาติเบาๆ รสชาติอร่อยมาก ก็หอมแก้มหลานนะ นี่การแสดงความรักนะครับ ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับส่งเสริม เพื่อแสดงความรักกับลูกกับหลาน ท่านเคยกอดหลานของท่านก็ เอาท่านมาเคยกอดโอ้ ต้องแต่งตัวใหม่เนาะ ต้อง สิ่งแห่งความรักนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็น ชุมชนนะครับ ที่อยู่ของพี่น้องมุสลิมนะครับ ในพื้นที่อันซอรี่นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มแรกๆนะครับ ที่เข้า มาอยู่ในพื้นที่นะครับเนาะ ครับนี่นะครับ ห้องเป็นห้องเป็นห้องเป็นห้อง อันนี้บ้านบางนิรันดร์นะครับผม บางนิรันดร์นี่คนเก่าคนแก่อันซอดนี่เจ้าพ่ออันซอดเนาะ ครับผม
บอกตัวตำแหน่งใหญ่ซะด้วย
ครับผม ครับผม ต่อวันนี้มันมีเรื่องอย่างดูแลบ้างครับวันเนี้ย
มีครับมีครับไก่ป๊อปครับ
มีไก่ป๊อป
ครับรสเลิศ
ไก่ป๊อป
ชื่อเสียงโด่งดัง
ไก่ป๊อปรสเลิศ เป็นเสียงโด่งดัง
ปีนี้จัดตามคำขอ
ทีนี้เขาจัดตามคำขอนะครับ
ด้วยครูด้วยครับ
วันนี้มีไก่ป๊อปด้วย กลุ่มสลามครับโอ้ลูกสาวบ้านนี่งามเนอะงามทุกคนเลย อันนี้แม่ใหญ่ แม่ใหญ่นี่แหล่งผลิตสาวงามอยู่ที่นี่ อันนี้แม่แบบ แม่แบบ พี่น้องก็เข้ามาแอวหาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ไก่ป๊อปทอดมาตันแล้ว ครับรอบๆชุมชนก็เป็นลักษณะครับรถพี่น้องจอดกัน สนั่นหวั่นไหวนะครับ
ครับอันนี้ก็เป็นโรงงานชานะครับโรงงานชาซึ่ง ผลิตชานะครับจำหน่ายทั่วประเทศนะครับก็ทั้งส่งออกทั้งขายในประเทศนะครับก็จัดเลี้ยงอาหารนะครับเนาะก็ มีหลายอย่างให้ท่านได้ชิมนะครับชาหมักนะครับโอ้หอมนะครับ
ที่นี่เขาเริ่มจาก อันซอรี่ครับผม
ก็มีอาหารกินเล่นนะครับ
ซอรี่ไปที่นี่ร้านชา
มากมายนะครับคือพี่น้องได้เลือกชิมกันนะครับก็เป็นหนึ่งนะครับ ที่เป็นเป้าหมายที่พี่น้องที่มาเยี่ยมอันซอรี่
จะมีเลี้ยงอย่างไรนี่น้ำเหรอ เฉาก๊วยลำไยนะครับ มีเฉาก๊วยใส่ด้วย
แวะเข้ามาครับเยี่ยมเยียนนะครับ
นี่ก็เป็นลูกชิ้นนะครับกินกันเต็มที่นะครับสำหรับพี่น้องที่มาแอวกันนะครับน้อง มีลูกชิ้นทอด เนี่ยยาใส่น้ำจิ้มไป อร่อยนะ
อร่อยมากเลยครับ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับพี่น้องคึกคักครับกินฟรีครับพี่น้อง ทุกอย่างฟรีหมดนะครับนี่สำหรับ ในย่านของโรงงานชานะครับนะ
ครับก็ลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนาะ
ครับก็พอประมาณนะครับอันซอรี่นะครับก็ หลายที่นะครับไม่ได้ไปเยี่ยมเยียนนะครับก็ต้องขอมาผ่านทาง วิดีโอนี้เลยนะครับเพราะว่า เวลามันค่อนข้างจะจำกัดนะครับมีหลายที่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ขอจะปิด มัสยิดอันซอรี่นะครับตรงนี้นะครับผม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
يا ربي صل وسلم.